นี่ไงโดนแล้วครับโดนแล้ว ปลาช่อนป๊อก นี่ครับผม ปลาช่อนป๊อกนี่หมาย นี่ครับชานหนองนะครับปลาช่อนป๊อกชานหนองนี่สวยๆเลย นี่ครับคันอุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็นคันแรปเตอร์นะครับ 8-17 จากโอทุพัทครับสายก็ WP 1.0 จากโอทุพัทครับสายหน้า40 ปอนด์นะครับจากโอทุพัทครับนี่เหยื่อยางนะเจนนะครับต้นเกียรติหยกพิษ สีเหลืองครับผมนี่อ้วนตับเลย ปลาช่อนหมาย ชานหนองนะครับตัวนี้ โอเคครับผมฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ กับเหยื่อยางนะเจนจะไม่กล้ารุ่นเกียรติหยกพิษครับผม โอเค ตามตัวต่อไปครับผม